นี่ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับผม Toyota Corolla Cross ครับกระจังหน้าเนี่ยด้วยความที่เป็นตัวพรีเมียมนะนี่ก็เป็นตัวรองท็อปเรียบร้อยแล้วนะป้ายแดงขายอยู่หนึ่งล้านบวกลบนะวันนี้เห็นว่าลูกค้าถามหาเยอะนะยังไม่ล้างรีบเอามาให้ดูก่อนเลยนะผมไม่ได้แกะเลยนะใหม่มากๆรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะแล้วก็สีนี้เรียกว่าเป็นสีที่ดูดีมีเสน่ห์นะ สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับผมนะวันนี้ก็มีรถสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วครับผมนะด้านข้างของผมครับเป็นเจ้า Toyota Corolla Cross ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมนะราคาหลังหักส่วนลดแล้วคันนี้แค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะพอเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผมนะได้อะไรมาดูนะครับผมนะกระจังหน้าเนี่ยด้วยความที่เป็นตัวพรีเมียมนะนี่ก็เป็นตัวรองท็อปเรียบร้อยแล้วนะป้ายแดงขายอยู่หนึ่งล้านบวกลบนะวันนี้นะครับผมนะโลโก้ด้านหน้าครับเป็นไฮบริดแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับผมสวยงามไฟหน้าก็จะมีเส้นสายที่เป็นสีฟ้านะครับผมมี Daytime Running Light มาเรียบร้อยแล้วก็มีโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับแบบไฮโดรเจนมาเรียบร้อยนะฮะสวยงามล้อแม็กครับเป็นล้ออลลอยขอบ สิบแปด นิ้วตัวนี้จะได้ในรุ่นของ Hybrid Premium ขึ้นมานะครับผมรวมถึง Hybrid Premium Safety ด้วยรัดยางมิชลินมาครับตัวนี้เป็น Primacy โฟร์นะครับปี สองพันยี่สิบ เลยนะยางดอกยางเหลือเยอะอยู่กระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวในตัวเป็นสีเดียวกับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะฮะผมนะแล้วมี Blinding Spot Monitor มาให้ด้วยนะครับเวลาเตือนจุดอับสายตาเวลามีรถมาแซงข้างๆนะซ้ายขวามีหมดเลยนะครับกุญแจก็จะเป็น keyless นะนี่อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเห็นว่าลูกค้าถามหาเยอะนะยังไม่ล้างรีบเอามาให้ดูก่อนเลยนะผมไปดูภายในครับคันนี้ก็เป็นเบาะสี red wine นะเป็นสีแดงอ่อนๆมนๆนะครับผมสวยงามหรูหรามากนะครับผมนะภายในใหม่นะครับ โครงสร้างเดิมๆครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกอไม้แน่นอนเหมือนเดิมนะฮะ แผ่นเพจ อยู่ที่เดิมนะครับผมนะ อ่าแล้วก็น็อตประตูนะครับไม่มีไขไม่มีแกะเลยคันนี้ สวยงามสวยงามแล้วก็ detail ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าของเก่าเขามีการแบบติดพวกเอ่อกันสาดมาให้เรียบร้อยนะ ผมลองเข้าไปนั่งข้างในดูด้านหลังครับตัวนี้เป็นห้าที่นั่ง มีแอร์สองตอนให้นะครับผมตรงกลางก็จะมีไฟให้แบบนี้นะมือจับอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เรียกว่านั่งค่อนข้างสบายนะแต่อันนี้เบาะด้านหน้าเนี่ยผมต้องบอกก่อนแก้ตัวก่อนปรับมาเกือบสุดนะครับผมนะแล้วก็มันติดขานิดนึงนะแต่ว่า headroom เหลือเยอะเหลือประมาณกำปั้นหนึ่งนะครับมีที่วางแก้วตรงนี้นะครับผมนะมือจับประตู สวยงามสวยงาม ด้านหลังครับ ประตูท้ายเนี่ยฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านะโลโก้เป็นไฮบริดแบบนี้หล่อๆเลย Corolla Cross นะครับย้ำกันอีกที เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้นะฟรีค่าดำเนินการค่าจ่ายค่าโอนเช่นเคยนะครับไม่มีเก็บเหมือนเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีแกะนะครับเดิมๆเลยนะครับรอยอาร์คทั้งสองฝั่งหลอดไฟนะโคมไฟทั้งคู่นะไม่มีไขไม่มีแกะนะครับผมนะ ด้านล่างครับผม อันนี้เป็นในในเรื่องของอ่าตัวเครื่องมือแม่แรงนะครับผมแล้วก็ชุด kit เติมลมฉุกเฉินนะอันนี้ก็มีมาให้ไม่ได้แกะเลยนะใหม่มากๆยังไม่เคยใช้งานมาเลยรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะแล้วก็สีนี้เรียกว่าเป็นสีที่ดูดีมีเสน่ห์นะ โอ้สวยงามสวยงาม ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้มีมาให้นะใครหารถใช้ในเมือง อยากประหยัดน้ำมันแต่ได้ความแรงได้พละกำลังผมแนะนำเลยคันนี้นะประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆแล้วนะรวม สามแสน บาทเลยนะครับผม เบาะไฟฟ้าด้านหน้าครับปรับได้ไฟฟ้าเป็นแปดทิศทางนะครับผมนะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับผมนะแล้วรวมถึงเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับผมกระจกก็จะปรับลงมาต่ำให้เราดูพื้นที่รอบๆได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะ ทำงานคู่กับกล้องมองหลังนะครับผมพวงมาลัยกันบ้างคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ครับสองฝั่งเลยนะครับมีระบบ cruise control มาให้นะครับผมด้านซ้ายก็รองรับคำสั่งเสียงรับสายวางสายได้นะครับใบปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าออโต้นะครับผมนะเปิดปิดออโต้แล้วก็สามารถปรับระดับความสูงได้ถึงห้าระดับกันเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้นะฝาท้ายก็สามารถเปิดจากด้านในรถได้นะเพียงปุ่มตรงนี้เลย push start แน่นอนมีมาให้อยู่แล้วนะกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะ Corolla Cross นะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ไฮบริด สวยงามได้มาครบเลยนะครับสอง สองอันนะครับแอร์เป็น dual zone เรียบร้อยแล้วครับแยกอิสระปรับความเย็นซ้ายขวาได้เลยนะครับตามใจเลยนะเธอร้อนฉันหนาวนะครับผมนะแล้วก็จอเป็นจอ touch screen เจ็ดนิ้วนะครับผมเป็นจอ gen ใหม่ของ Toyota เรียบร้อยแล้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับผมนะ ฟังก์ชันใช้งานลื่น ดีเลยนะครับตัวนี้โหมดการขับขี่ครับมี Evo มีสี่โหมดมี อี วี Mode Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Power Mode นะครับผมนะถ้าเราเปิด Power Mode เนี่ยหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยนะก็รีดพละกำลังจากเครื่องยนต์แบบจัดๆเลยนะรวมถึงระบบไฟฟ้าด้วยนะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ แบบนี้แต่เบรกเบรกเบรกมือยังอยู่ที่เท้าอยู่นะตัวนี้สำหรับคอร์สนะรุ่นใหม่เขาไป ไฟฟ้ากันหมดแล้วนะครับผมนะแต่อันนี้ก็ดีครับดูแลรักษาง่าย มาดูโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่า โอเค โอเคฮะ ฝาหน้าเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะครับอย่างที่บอกรถสวยเดิมตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะ แต่ว่าเสียงเนี่ยเงียบมากๆเลยนะครับผมนะ เงียบมากๆเลย โอเคนะครับผมประมาณนี้เครื่องยนต์เดินอ่ะนี่ทำงานเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่เป็นระบบไฟฟ้าทำงานนะครับผมนะก็เครื่องยนต์เรียบเดินเงียบนะครับผมนะไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำมันไหลแล้วก็จุดเดียวนะครับผมใครชอบแบบนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้รีบถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยหรือไลน์เข้ามา โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมรถสวยๆแบบนี้มีคันเดียวยังไงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม